No, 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 I'm not bitter, I'm not mad. Well, maybe just a little, just a tad. I know every apple here ain't bad, but I found a worm in every single one I had. Them boys are nuts, they're driving me bananas. Oh, boy, he should pack 'em up and ship 'em out. The boys, the boys, the boys, the boys. I hate boys, but boys love me. I think they suck, and my friends agree. I hate boys, but boys love me. I hate boys.
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะเป็นนางแบบมือสมัครเล่นนะ แต่ว่าเราก็ทำแบบเต็มิที่เลยนะคะเอาล่ะวันนี้มาเจอกับเราสามคนเช่นเคยนะคะ
จร งๆ ค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้กับรายการ
สุดสวยค่ะ
อยากสวยให้สุดต้องดู
สุดสวยนะคะ
สวยค่ะ ใช่ แล้วนะคะรับรองว่าวันนี้สวยแบบสุดๆอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะแปลกใจ
ถูกต้อง อ่า
ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มาแนวไหนนะคะมาเป็นนางแบบจำเป็นนะคะ
ยืนเลย
จริงๆแล้วเราจะบอกเลยว่าวันนี้เรามาเทรนมาพร้อมกับเทรนด์ของเสื้อผ้าในปี 2013 ด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่ ค่ะ แล้วปีวันนี้นะคะชิวจะนำเทรนด์แฟชั่นนะคะ
ค่ะ
ในแบบเสื้อผ้านะคะของปี 2013 มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ใช่แล้ว
อยากรู้แล้วสิว่าเทรนด์ปีนี้เนี่ยจะเป็นแต่งตัวยังไงอะไรยังไงนะเออ
อ๋อลืมไปค่ะว่าไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเป็นสีของปีนี้เลยอย่างปีที่แล้วเป็น
ค่ะ
Tangerine ก็คือสีส้ม
เออ เออ
อืม
มาดูกันว่าปีนี้นี่จะเป็นสีอะไร
เนี่ยแหละวันนี้ใครที่อยากจะรู้นะคะอยากจะอินเทรนด์แล้วก็ติดตามแล้วกันค่ะเพราะว่าตลอดทั้ง
ค่ะ
4 ช่วงของรายการนะคะก็มีสิ่งดีมาฝากกันโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็น
อื ม
SMS วันนี้มีประเด็นไหม
อืม วันนี้มีค่ะพี่อุ๊วันนี้นะคะประเด็น SMS ของเราก็คือว่าปี 2013 นี้คุณอยากให้เทรนด์แฟชั่นเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะส่งกันเข้ามาเลยที่ 4247276 นะคะและขอบอกว่ามีรางวัลให้ท้ายรายการด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร
ว้าวเริ่มตรงที่มีรางวัลเนี้ยแหละนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะสวยแบบสุดๆกันไปเลยเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเช็คความสวยกัน
อ่า
ค่ะ
ก่อนไปดูตัวเองนะส่องกระจกกันนิดนึงว่าเอ้ยโดย
ค่ะ
เป็นยังไง
ปกติแล้วเราเป็นผู้หญิงแนวไหนเป็นผู้ห่ญิงสไตล์
ใช
อ่
ไหน
ค่ะ
า
และเราจะเหมาะกับเสื้อผ้าแบบใดเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาติดตามกับเรา3คนให้ได้นะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ถูกต้อง เก๋ๆอ่ะ บ๊ายบาย
Hey, boy, hate the boys, shake it. Shake it if you hate the boys.